กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู สวัสดีปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีธนู จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ กับคุณในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม หรือชาวราศีธนูที่ผูกดวงลัคนาแล้ววางดวงลัคนาลัคนาคุณอยู่ในลัคนาธนู สามารถที่จะรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ได้นะคะ ชาวราศีธนูนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในมุมมองของดวงดาวนะคะ ชาวราศีธนู ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัส มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเข้ามาได้ตำแหน่งที่ดีส่งผลให้ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงวันที่ สิบสาม พฤษภานะ ชาวราศีธนูดาวพฤหัสย้ายจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปัตตนินะคะ ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีเป็นอุดมเกณฑ์นะ ทำให้คุณมี โชคมีลาภจากคู่ครองคนรักให้โชค คู่หุ้นส่วนคู่ปฏิสัมพันธ์นะคะ หรือการเข้างานสังคมนะ ไปงานเลี้ยง หรือว่าการเดินทางต่างประเทศนั่นเอง นะคะ จะส่งผลให้ชาวราศีธนูเนี่ยมีโชคมีลาภนะคะ แล้วในอีกช่วงจังหวะหนึ่งนะคะ ชาวราศีธนูคือในช่วง สอง ตุลาคม มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของดาวพฤหัสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดาวพฤหัสเป็นมหาอุดนะ อยู่ในเรือนมรณะก็จริงนะคะ แต่จะทำให้ชาวราศี ธนู มีความเจริญก้าวหน้า มีความรุ่งเรืองในเรื่องของกิจการที่เป็นทางไกล งานต่างประเทศนะ ความโด่งดังนะคะ มีชื่อเสียงนะ หรือมีทุกขลาภ โอ้ หรือว่าได้ลาภก่อนแล้วก็ได้ทุกข์นะคะ ชาวราศีธนูนะ มีช่วงจังหวะที่ดีนะคะ อีกดาวดวงหนึ่งที่ส่งผลต่อชาวราศีธนูก็คือดาวเสาร์นะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนพันธุนะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เช่นกัน ชาวราศี ธนูนะ มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถนะคะ หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ คนที่อยู่ในเครือข่ายของธุรกิจเหล่านี้นะ บ้านคอนโดที่ดินนะคะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ หรือตัวตนของคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัย เปลี่ยนรถนะคะ ชาวราศีธนูซึ่งถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีใน ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ยิปซีกับไพ่ขลังออราเคิลนะคะ ขยายความให้กับชาวราศีธนูว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการจะปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัว เป็นดวงของคุณเองแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ หรือว่าบริษัทห้างร้านใด จะให้หมอดาวไปออกงานอีเวนต์นะคะ งาน entertain ต่างๆนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code สอบถามคิวงานมาได้นะ ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่ขลังออราเคิล บารมีองค์พ่อพิฆเนศ บารมีองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภรวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาของชาวราศีธนูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวธนูด้วยนะคะ สาธุ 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 เราจะมาดูไพ่ขลังออราเคิลนะคะ วางในรูปแบบทักษะเหมือนเดิม ตัวตน บริวาร การงาน การเงินโชคลาภ อดีตที่ผ่านมา ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็อริของคุณนะคะในตำแหน่งแรกนะคะ ชาวราศีธนู ชาวราศีธนูนะ ที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยนะ ชาวราศีธนู ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา มันมีเรื่องหนักอกหนักใจนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ของชาวราศีธนูนะคะ หรือว่าตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความผิดหวัง ผ่านความเสียใจนะคะ หรือว่าปีที่แล้วใครหลายๆคนก็อาจจะจะผิดหวังอกหักนะคะ สูญเสีย นะคะ สูญเสียของรัก สูญเสียเงินทองนะ หรือบางคนสูญเสียธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเป็นอะไรที่มีความเศร้ามากกว่าความสุขนั่นเองนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะ ชาวธนูในช่วงปีที่ผ่านๆมานะคะ ตัวตนของคุณนะค่อนข้างที่จะเครียดคิดมากได้ด้วยนะคะ ตัวตนขึ้นเป็น คอมพลิเคท เลยนะ มีความขัดแย้งอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นมาอย่างมากมายนะคะ ชาวราศีธนูนะ ปีนี้จะเป็นปีของคุณนะคะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งบริวาร ผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ลุงป้าน้าอา คนที่อยู่ในปกครองของเรานะคะ คุณแฟน คุณภรรยา คุณสามี คุณลูกนะ หรือว่าคุณเพื่อนนะ สังคมที่แวดล้อมตัวตนของคุณ โอ้โห ชาวราศีธนูนะคะ ไพ่จะค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับดวงดาวนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากคู่ครองคนรักนะคะ เพราะว่าดวงดาวเนี่ยย้ายเข้ามาในเรือนปัต ปัตตนินะคะ ส่งผลให้คุณเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์จากบริวารนะ จากคู่ครองคนรักให้โชคให้ลาภคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีธนูนะ มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ อุ่นหนาฝาคั่งมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเกณฑ์โชคลาภได้จากบริวารนั่นเองนะคะ ชาวราศีธนูนะ มีความอุดมสมบูรณ์มาสู่คุณนะ ในช่วงปี หกแปด นี้นะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่คุณคิดอยู่นะ หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำก็ได้นะ หรือสุขภาพร่างกายของชาวธนูนะคะ อายุความรู้สึกนึกคิด เนี่ย ชาวราศีธนูหลายๆคนเนี่ย คาดคะเนอะไรได้ คาดคะเนอะไรแล้วไม่ผิดเพี้ยนเลยนะคะ คุณเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนมีความเชื่อ ซิกเซนส์ลางสังหรณ์นะคะ บางคนเนี่ย เอ่อ เข้าถึงจิตวิญญาณความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยได้ดีนะคะ เป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีเซนส์ มีซิกเซนส์ลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆ และในช่วงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซิกเซนส์ลางสังหรณ์ของคุณเนี่ยจะแม่นยิ่งขึ้นนะ หรือหลายๆคนเนี่ยเป็นหมอดูได้ หลายๆคนเนี่ยพยากรณ์อะไรได้แม่นยำถูกต้องนะคะ หรือคุณกำลังจะทำอาชีพใหม่ก็ได้นะคะ นักพยากรณ์นะ ชาวราศีธนูหลายๆคนก็เป็นนักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงได้ด้วยนะคะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อาจจะกำลังดูอยู่ว่าฉันจะเอ่อทำช่องหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คิดจะเป็นนักพยากรณ์ก็ได้ หรือว่าคุณเป็นคนที่มี เอ่อ ความเชื่อทางด้านนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าชาวราศีธนูคุณอย่าลืม คุณมีดาวประจำตัวนะคะ เป็นดาวพฤหัสก็คือดาวครูบาอาจารย์นั่นเองนะ ชาวราศีธนูนะ ไปตกในตำแหน่งความรู้สึกนึกคิดของคุณนะ ซิกเซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมี ความเจริญก้าวหน้า รุ่งโรจน์ในเรื่องของการงานนะคะ ประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชาวราศีธนูเห็นไหมคะ ช้าๆได้พระเล่มงาม ไพ่ใบนี้คือหมายความว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่ยั่งยืนมั่นคงมั่งคั่งนะ ช้าแต่ชัวร์ อืม มาช้าแต่มาแน่นอนนะคะ ชาวราศีธนูนะจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายคุณก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่การเติบโตที่มีความมั่นคงและยั่งยืนนะ ชาวราศีธนูนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ดีนะคะ ชาวธนูหรือหลายๆคนอาจจะตั้งตัวได้ในช่วงอายุที่ สามสิบ กว่าขึ้นไปหรือว่า สี่สิบ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ใบนี้นะ ช้าๆได้พระเล่มงาม ความมั่นคงยั่งยืนจะกำลังคลืบคลานเข้ามาหาคุณแล้วนะ ชาวธนูในปี หกแปด นี้ นำในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งสีความมีชื่อเสียงเสน่ห์เมตตามหานิยม โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ชาวราศีธนูคุณได้ไพ่อะไร โอ้โห ชาวธนู ไพ่ใบนี้คือ Destiny นะ ในปีนี้คุณจะมีเสน่ห์มีออร่ามากยิ่งขึ้นรวมถึงจะมีโชคลาภ ไพ่ใบนี้คือตัวแทนขององค์พญานาคนะคะ แล้วก็พรหมลิขิตต่างๆที่ถูกลิขิตไว้แล้วว่าจะต้องเกิดขึ้นกับคุณ รวมถึงคู่ครองคนรักจะให้โชคคุณตามอย่างดวงดาวที่บอกเลยนะคะ เพราะว่าคุณจะมีโชคลาภจากคู่ครองคนรักหรือ อ่า การทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ที่มีคู่นะ มีคู่หุ้นส่วน อืม มีการเข้าสังคมนะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้นนั่นเองจะส่งผลดีต่อชาวราศีธนูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ปีนี้คุณจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น คุณจะได้พบเจอคู่รักคู่แท้ คู่บุญวาสนา คู่บุญบารมี คู่ครองคนรักที่ถูกใจ และเขาคนนั้นเป็นคนที่ใช่ของคุณนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย คุณมีโชคมีลาภนะคะ สามารถที่จะตั้งตัวตั้งตนได้ สู่ความมั่งคั่งได้ในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ความร่ำรวยนะ สามเก้าเก้าสาม ก็มาในตำแหน่งโชคลาภนะคะ ชาวราศีธนูนะ ได้ไพ่ดีมากๆนะคะ ตามดวงดาวที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาหาคุณนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละอดีต ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสิ่งที่คุณสะสมมา ชาวราศีธนูนะคะ เป็นลักษณะเป็นผลประโยชน์ นะ ใดๆก็แล้วแต่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ เป็นลักษณะผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะคะ ได้มานะ ได้มาจ่ายออก เออ นะคะ หรือจ่ายออกไปได้กลับมานั่นเองนะ ชาวราศีธนูจะเป็นอย่างนี้นะคะ take and give give and take นะ นะคะ นะ ขอไหว้ได้รับนั่นเองนะ ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วไม่ได้อะไร ไม่ใช่นะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยมีการกระทำที่เกิดขึ้นแล้วจะต้องมีผลประโยชน์ที่กลับมาหาคุณนั่นเองนะคะ คุณไม่ได้เหนื่อยฟรีนะ ชาวธนูนะคะ แต่ปีนี้อาจจะต้องทำงานเยอะทำงานหนักนะคะ แต่นำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ แล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคต ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่ง ความขยันหมั่นเพียรอุตสาหะนะคะ ความมีวิริยะอุตสาหะ ความอดทน ความเพียรพยายาม ความมี passion ความคิดสร้างสรรค์ เนี่ย ชาวราศีธนูนะคะ คุณเป็นคนที่กว่าจะผ่านมาถึงวันนี้ได้ คุณต้องมีอุปสรรคใดๆก่อนนะคะ แล้วคุณถึงจะประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่มีความเพียรมาก ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเพียร นะคะ แม้ว่าจะหนักจะหน่วงขนาดไหน คุณก็สามารถผ่านได้นั่นเอง แม้ว่าจะมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้น คุณก็สามารถที่จะเพียรพยายามแล้วก็คว้าสิ่งนั้นๆไว้ได้ในปีนี้นะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวราศีธนู ในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม ชาวราศีธนูนะคะ ในปีนี้คุณจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆนะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แม้ว่าจะไม่มีใคร เออ แม้ว่าจะไม่มีใครคุณก็สามารถที่จะนำพาตัวของคุณเองสู่ความสำเร็จได้นะคะ แต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความมีอีโก้ด้วย อาจจะต้องลดความทิฐิอีโก้ลงบ้างนะคะ จะได้น่ารักขึ้นนะ จะได้น่ารัก จะได้มีคนเอ็นดูนะคะ เพราะว่า ดาวย้ายแล้วนะคะ ดาวย้ายมาสู่ใน ดาวพฤหัสย้ายเข้าภพปัตตานีอะไรก็ต้องแบบว่าคุณจะต้องเข้าสังคมมากขึ้นเนี่ย นะคะ คุณอาจจะอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกในเรื่องของการทำมาหากินทุกวันนี้นะคะ มันก็ต้อง เราหนีไม่ออกเลยนะคะ ว่าเราจะต้องมีสังคม เราจะต้องมีเพื่อนฝูงนะคะ ถึงคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองขนาดไหน เราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆนะคะ อย่าไป introvert มากอะไรมากนะคะ มีความเชื่อมั่นได้ แต่ก็ต้องมีเพื่อนด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีธนูนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งสุดท้าย ในตำแหน่งอรินะ คนคอยขัดแข้งขัดขาอิจฉาริษยา เออ ศัตรูคู่อาฆาต คุณได้หลายตาสว่าง อ่ะ ชาวราศีธนูนะคะ คนที่เคย เออไม่ชอบกันอะไรกันก็ตาสว่างมากขึ้นเห็นไหม นะคะ หรือเขาอาจจะคิดใหม่แล้วทำใหม่แล้ว ไอ้พวกศัตรูคุณน่ะ นะคะ คิดใหม่ทำใหม่นะชีวิตเราก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองนะคะ เห็นทางใหม่ เห็นช่องทางใหม่ หรือว่าเขารู้แจ้งเห็นจริงแล้วว่าที่แท้จริงแล้วตัวตนของคุณเป็นยังไง เออ นิสัยของคุณแท้จริงแก่น ความรู้สึกนึกคิดของคุณที่แท้จริงแล้วคุณเป็นคนดี นะ หรือว่าคุณเป็นคนที่คบได้ หรือคุณเป็นคนที่น่าคบ นะคะ หรือคุณเป็นคนที่จะต้องคบไว้ เห็นไหมคะ ชาวธนูนะแม้แต่ศัตรูก็จะมาผูกมิตรกัน จะมาดีต่อกันนะ ตาสว่างใส่กัน เออ นะคะ เห็นเป็นมิตรแท้ขึ้นมาทันทีนะ ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าเป็นปีที่ดีของคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของดวงดาว นะคะ ไหนเรามาดูไพ่ยิปซีซิ ชาวราศีธนูคะ ไพ่ยิปซี ตัวตนของชาวธนูเป็นยังไงคะ ชาวราศีธนูเนี่ยเห็นไหมคะ มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ สี่ไม้เท้าคือความมั่นคง ความเจริญก้าวหน้า นะ ความประสบความสำเร็จนะคะ การงานที่มั่นคงจริงจังมากยิ่งขึ้น มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่ามีการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ ได้ด้วยอะไรบางอย่างนะคะ แม้ว่าคุณจะมีความสับสนในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ก็แล้วแต่นะ ห้าไม้เท้าเนี่ย บางครั้งเรามีความขัดแย้ง ขอให้มีความเชื่อ เห็นไหมคะ เฟส ขอให้มีความเชื่อความศรัทธานะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ขอให้มีความเชื่อความศรัทธาในสิ่งนั้นๆ หรือว่ามีความเชื่อความศรัทธาในตัวเองนะคะ หรือมีความเชื่อความศรัทธาขององค์พ่อพิฆเนศนะคะ ไพ่ใบนี้เฟสนะ ความศรัทธาขององค์พ่อจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ หลายๆท่านหลายๆคนนับถือองค์ท่านนะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ นับถือองค์พ่อพิฆเนศนะคะ The Strength เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมากๆนะ ในช่วงปีนี้นะคะ Judgment สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงอะไรมาเนี่ยนะคะ ที่รอผลอยู่เนี่ย ผลตรงนั้นเนี่ยจะมาเกิดกับคุณในปีนี้นะคะ ชาว ราศีธนู Six of Cups อืม มีการกลับมาของใครบางคนด้วยนะ ชาวธนู King of Wands แล้วก็ The Justice นะคะ แล้วก็ Hangman ชาวราศีธนูคะ ในเรื่องของ การงานของคุณเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วไปในทางที่ดีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานไปสู่ความสำเร็จนะคะ แต่ ชาวราศีธนูนะคะ คุณจะต้องแบบ มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ เพราะว่างานมันจะค่อนข้างที่จะหนักนะ ชาวธนูในปีนี้นะคะ มีงานที่ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึง แล้วก็ส่งผลให้คุณอาจจะรู้สึกว่ามีความสับสน ในตัวเองในจิตใจเออนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่เพิ่มขึ้นในปีนี้นะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณนั่นเองนะคะ ความไม่แน่นอนใดๆนะ ชาวราศีธนูในปีนี้นะ ความไม่แน่นอนใดๆจะนำมาซึ่งความสำเร็จ ในอนาคตให้กับคุณนะคะ เรามาดูค่ะ ชาวราศีธนูคนที่อยู่ในสายงานอะไรกันบ้าง ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับ หมอแพทย์พยาบาลนะคะ งานต่างประเทศนะ งานที่จะต้องเดินทางไกลนะคะ งานเดินทางไกล งานสายงานราชการนะคะ สายงานราชการ รัฐวิสาหกิจ โอ้นะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการใดๆก็แล้วแต่นะคะ คนที่อยู่ในสายงานเหล่านี้ของกินของใช้ของสวยงาม คลินิก อืม เสริมความงาม wellness care ต่างๆนะ ในปีนี้เป็นปีที่ดีของชาวราศีธนูนะคะ ในเรื่องของการงาน ที่ว่านะคะ มีความประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะ ชาวราศีธนู เรามาดูในเรื่องของการเงินค่ะ ชาวราศีธนู คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ ได้ลาภใหญ่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินนะคะ มีโชคมีลาภจากคู่ครองคนรักให้โชคนะ ชาวราศีธนูนะคะ บางคนก็สามีให้โชค บางคนก็ภรรยาให้โชค นะ บางคนก็หุ้นส่วนให้โชค บางคนก็ลูกน้องให้โชค นะคะ แตกต่างกันไปนะ มีโชคมีลาภได้ รวมถึงคุณจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านที่ดินนะคะ บางคนก็ซื้อบ้าน บางคนก็ซื้อที่ดินเพิ่ม บางคนขายนะคะ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ บางคนก็ขายบ้านขายที่ดินได้ นะ ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ได้ลาภใหญ่นะคะ จากคู่ครองคนรัก แล้วก็ธุรกิจการค้าขายอะไรที่แบบใหญ่ๆแบบนี้ โปรเจกต์อะไรใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มาดูในเรื่องของความรัก ชาวราศีธนู มีเกณฑ์พบเจอพบรักคนถูกใจ รวมถึงคนที่รอคนเก่าๆอยู่ จะมีคนเก่าๆเข้ามานะคะ หรือเป็นคนใหม่ๆที่เป็นลักษณะรักต่างวัย เป็นคู่ครองที่ผ่านการมีแฟนมีครอบครัวมาแล้ว ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ ชาวราศีธนูนะ จะมีการใครรอคนเก่าอยู่ คนเก่าจะกลับมาในปีนี้ได้ แต่คุณจะเลือกเขาหรือเปล่า อันนี้คือแล้วแต่ดุลพินิจของคุณนะคะ เพราะว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาด้วย คนใหม่ๆก็สามารถที่จะสานความสัมพันธ์ได้นะคะ รวมถึงชาวธนูที่กำลังดูใจกันอยู่เนี่ยนะคะ ก็มีเกณฑ์แต่งงานด้วยนะคะ สี่ไม้เท้า มีเกณฑ์แต่งการแต่งงานมีความมั่นคงในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของชีวิตครอบครัวมากยิ่งขึ้น คนที่มีแฟนมีครอบครัวแล้วนะคะ บางคนเนี่ยอยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะมีความ ความไม่เข้าใจอะไรกันได้ด้วย เพราะว่าอยู่กันคนละที่นะคะ มีเกณฑ์เดินทางมาหากันนะคะ หรือบางคนเนี่ยจบความสัมพันธ์ก็ได้นะในปีนี้นะคะ ชาวราศีธนูนะ บางคนที่แบบว่ากำลังที่แบบดูดูกันอยู่ว่าจะยังไงต่อก็มีเกณฑ์จบได้ด้วยเช่นกันนะ คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ มีเกณฑ์จบได้ด้วยนะนะคะ ชาวราศีธนูนะ ส่วนคนที่รอในเรื่องของข่าวดีทางด้านการเดินทางต่างประเทศ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีนั้น มีการเดินทางไปทำงานต่างประเทศได้ รวมถึงเอ่อชาวราศีธนูนะคะ มีเกณฑ์ทำนิติกรรมสัญญาอะไรเกี่ยวข้องกับราชการต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยในปีนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังชาวธนูสุขภาพร่างกาย ความเครียดนะคะ การทำงานหนักนะ โรคเสื่อมต่างๆนะคะ โรคเสื่อมต่างๆ โรคในช่องท้องกระเพาะลำไส้นะ ชาวธนูนะคะ กระเพาะลำไส้ช่องท้องต่างๆนะ คุณผู้หญิงสุภาพสตรีก็ต้องระวังในเรื่องของมดลูกรังไข่อะไรอย่างเงี้ย ซีสนะ นะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ย ท้องยากแท้งง่ายนะ ชาวราศีธนูต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีธนูนะคะ มีความมั่งคั่งนะ ได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่ในปีนี้สมใจอย่างที่คุณคาดคิดหรือว่าอย่างที่ไพ่ขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าวนะคะ เป็นไปอย่างที่ดวงดาวขึ้นมาด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปรายเดือนวันนี้สวัสดีค่ะ